Roundfinger Channel. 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 Roundfinger Channel.
สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Have a nice brain นะครับ กับผมนิ้วกลมสราวุธเฮงสวัสดิ์ความรู้ขนาดกระชับ 15 นาทีนะครับ แต่ว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เอาไปใช้กันได้จริงๆนะครับอรุณสวัสดิ์เข้าสู่เช้าวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับต้อนรับเข้าสู่ Have a nice brain นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทักทายกันเข้ามานะครับ ทักทายกันสักนิดนึงนะครับ คุณสมชายนะครับ คุณกฎชกร คุณแกงนะครับ จากลาวก็สบายดีเพื่อนๆผู้ฟังทางประเทศลาวด้วยนะครับ คุณวิไลวรรณนะครับ คุณพานุ คุณนราทิพย์นะครับอ๋อพอเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่ ได้เห็นชื่อใหม่ๆเยอะเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะที่ทักทายกันนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ช่องกันไว้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆผู้ฟังทาง Clubhouse ด้วยนะครับ และขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ วันนี้เป็นสปอนเซอร์รายใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ MySeptic My Basin Zinc นะครับ เม็ดอมซิงค์มี 2 รสชาตินะครับ ส้มกับมะนาวที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะฮะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยป้องกันไวรัส และช่วยเรื่องการเจริญเติบโตนะครับ บำรุงผิวผมเล็บด้วยนะฮะ หาซื้อได้ที่ร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ มีขายอยู่ทั่วไปเลยนะฮะ ออนไลน์ก็ซื้อได้นะครับ ทาง Shopee Lazada นะครับ ซิงค์มีประโยชน์อมทุกวันดีทุกวันนะครับ ขอบคุณ MySeptic My Basin Zinc นะครับ โอเคครับผมก็มาคุยกันต่อนะฮะกับหนังสือเล่มนี้นะครับ เราค่อยๆย่อยค่อยๆทยอยบอกเล่ากันไปนะครับ The Art of Thinking Clearly นะครับ 52 วิธีคิดให้ได้อย่างเฉียบคมโดย Rolf Dobelli นะครับ ถ้าสนใจอ่านเต็มๆก็ซื้อกันได้ทางสำนักพิมพ์ WeLearn นะครับ วันนี้ผมต่อเนื่องนะฮะหยิบเอาบทที่ 7 กับ 8 มาชวนคุยกันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของ confirmation bias นะครับ หรือวิธีเลือกรับข้อมูลนั่นเองนะฮะ แล้วก็ผมตั้งชื่อตอนนะครับว่าความเชื่อทำให้คนตาบอดมันเป็นยังไงนะฮะ ก็ ความเชื่อนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเราใส่แว่นนะครับอยู่1อันนะฮะแล้วก็เจ้าแว่นนี้เนี่ยมันก็กำหนดวิธีการมองโลกเนี่ยของเรานะครับมันสกรีนเอาข้อมูลที่เราไม่ค่อยอยากจะรับรู้ที่มันอยู่นอกเหนือไปจากความเชื่อของเราเนี่ยออกไปนะครับแล้วสิ่งนี้เนี่ยมันส่งผลยังไงกับชีวิตการทำงานการลงทุนการทำธุรกิจของเรานะครับวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องนี้นะฮะ เขายกตัวอย่างขึ้นมานะฮะบอกว่าถ้ามีคนคนหนึ่งเนี่ยกำลังพยายามคุมอาหาร <coughs> แล้วก็ชั่งน้ำหนักเนี่ยอยู่ทุกเช้านะครับเวลาที่น้ำหนักของเขาลดลงเนี่ยเขาก็ยิ้มแล้วก็ชื่นชมกับไอ้เจ้าความสำเร็จนั้นก็หมายความว่าสูตรที่เขาทำอยู่เนี่ยมัน work นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ย น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นมานะครับหรือว่าน้ำหนักมันเริ่มผันผวนนะฮะหรือเวลาผ่านไปแล้วหลายเดือนแล้วปรากฏว่าอ้าวเฮ้ยน้ำหนักมันเท่าเดิมหรือมันขึ้นมาด้วยซ้ำเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วไอ้วันนั้นเนี่ยหรือสถิติที่มันผิดเพี้ยนไปเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ต้องไปนับมันก็ได้นะฮะสมมุติว่าเราอาจจะเดือนนึงผมคุมน้ำหนักนะครับแล้วก็มีการชั่งน้ำหนักเนี่ยแล้วมันลดลงประมาณสัก20วันนะฮะไอ้วันที่มันดีดขึ้นมาวันหนึ่งเนี่ย เราก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกมันก็ไม่นับหรอกมันนิดเดียวนะฮะเขาบอกสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราเนี่ยตลอดเวลามันคืออคติจากการเลือกรับข้อมูลนะครับเราพยายามที่จะกรองข้อมูลเนี่ยที่มันเข้าเขาที่มันเป็นไปในทิศทางที่เราเนี่ยตั้งใจไว้นะฮะแล้วก็นับไอ้เจ้าสิ่งที่มันใช่นะฮะในขณะเดียวกันเราดีดสิ่งที่ไม่ใช่เนี่ยทิ้งออกไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันขัดแย้งกับมุมมองของเราเนี่ยมันจึงราวกับว่ามันเล็กมากมันไม่มีน้ำหนักนะฮะแล้วมันก็อาจจะดูเหมือนไม่มีอยู่เลยอันนี้เป็นสถิติที่มันชั่งตวงวัดได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราพูดถึงความคิดและก็ข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันเป็นไปได้มากเลยนะฮะที่มันจะมีข้อมูลจำนวนมากมีข่าวสารอีกมากมายเลยที่มันอยู่นอกเหนือไปจากสิ่งที่เราเชื่อหรือสิ่งที่มันคิดเห็นคล้ายๆกันนะฮะแต่ในเมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะเชื่อทางนั้นแล้วเนี่ยเราก็อาจจะบอกว่าเอ้ยมันมีแค่คนนิดหน่อยเท่านั้นเองที่คิดแบบนั้นนะครับมันมีแค่แหล่งข่าวไม่กี่แหล่งเองที่เสนอข่าวแบบนั้นนะฮะเราก็ปัดมันตกไปแล้วก็ทำราวกับว่ามันไม่มีอยู่จริงหรือต่อให้มีอยู่มันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอกนะครับลองสำรวจตัวเองดูก็ได้นะครับว่าเราเคยมีพฤติกรรมเนี่ยทำนองนี้หรือเปล่าแล้วเราก็ยึดมั่นอยู่กับสิ่งที่เราเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นจริงนะฮะแล้วก็ประกาศตอกย้ำซ้ำๆว่าเอ้ยสิ่งที่ฉันรู้มันก็จริงที่สุดแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ย มันก็เลย ตรงนะฮะกับสิ่งที่ Aldous Huxley เนี่ยนะเคยกล่าวบอกไว้ว่าความจริงเนี่ยไม่ได้หายไปเพียงเพราะว่าเราเลือกที่จะเพิกเฉยต่อมันคือต่อให้เราไม่ใส่ใจมันไอ้เจ้าความจริงนั้นเนี่ยมันก็ยังอยู่อยู่ดีสมมุติว่ามีเพื่อนในกลุ่มเนี่ย10คน9คนคิดเหมือนเราเลยแล้วเราบอกว่าทั้งกลุ่มเลยมันคิดเหมือนเรานะฮะไอ้คนหนึ่งที่เราไม่นับเนี่ยมันไม่ได้หายไปนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเคยพูดไว้บอกว่าสิ่งที่มนุษย์เราทำได้ดีที่สุดก็คือการตีความข้อมูลใหม่ๆในแบบที่ข้อสรุปทั้งหลายในหัวเราเนี่ยยังคงเป็นจริงต่อไปอันนี้แสบมากเลยนะฮะก็คือว่าแม้ว่าจะมีข้อมูลใหม่หลั่งไหลเข้ามาในหัวเรามากแค่ไหนก็ตามเราก็จะตีความเข้าข้างตัวเองนั่นแหละแล้วก็บอกว่าที่เราคิดอยู่ที่เราเชื่อแล้วก็ทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องที่สุดแล้วนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นอคติข้อนี้เนี่ยเราอาจจะสามารถดำเนินชีวิตเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะฮะ ทีนี้อคติจากการเลือกรับข้อมูลเนี่ยนะครับมันก็มีอิทธิพลอย่างมากเลยในโลกธุรกิจด้วยเช่นกันนะครับเขาบอกว่าสมมติว่ามันมีทีมบริหารเนี่ยที่ตัดสินใจ วางกลยุทธ์ทางธุรกิจไปแล้วนะฮะแล้วก็ติดตามผลงานใช่ไหมครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างทีมทั้งหมดเนี่ยก็จะสอดส่องไปสู่จุดที่มันประสบความสำเร็จนะฮะบอกว่าโอ้ไอสิ่งที่เราวางแผนไว้เนี่ยมันได้ผลทำตรงนั้นตรงนี้ก็ดีตรงนี้ก็เกิดนะฮะ สมมุติเปิดออกมา20 สาขานะครับแล้วมันมี1สาขาเนี่ยที่มันไม่ work นะฮะเราก็จะสรุปไปว่าเฮ้ยมันเป็นข้อยกเว้นเท่านั้นเองเพราะว่าอีก19สาขาเนี่ยแปลว่าเราวางแผนไม่ได้ถูกต้องแล้วนะฮะ1สาขาถูกดีดทิ้งไปอีกแล้วนะครับทีนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้แหละที่จะก่อเกิดความเสียหายเพราะบางทีไอ้จุดที่มันเป็นข้อยกเว้นนั่นเองเป็นสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญที่สุดเลยเพราะถ้าเกิดว่ามัน work 19สาขาแต่มันไม่ work อยู่สาขานึงเนี่ยไอ้เจ้าสาขาที่ไม่ work เนี่ยอาจจะเป็นจุดที่จะบอกนะฮะแล้วก็สะท้อนให้เราเห็นว่าโอ้จริงๆแล้วมันมีสิ่งที่ควรจะปรับเปลี่ยน แล้วก็อาจจะมีจุดอ่อนจุดที่ลืมคิดไปนะฮะแต่พอเราไม่แยแสมันปุ๊บเนี่ยมันอาจจะค่อยๆลามนะฮะแล้วเราก็ไม่แก้ปัญหาไอ้จุดนั้นเนี่ยค่อยๆลามไปสู่ไอ้19สาขาเนี่ยที่มัน work ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นจุดเล็กจุดน้อยเหล่านี้เนี่ยมนุษย์มักจะดีดมันทิ้งไปเพราะว่าเราจะรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปแล้วก็มันดันไปตอกย้ำว่าเราไม่ได้สำเร็จ 100% นะครับทีนี้เราควรจะทำยังไงนะฮะกับไอ้เจ้าสิ่งที่เรียกว่ากรณีพิเศษเหล่านี้นะครับเขาก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นจุดสะดุดแบบนี้มันเฮ้ยคุณคิดมาเหมือนจะถูกหมดเลยอะแต่มันมีคนท้วงคุณสักอย่างนึง คุณควรจะหูผึ่งต่างหากนะครับคุณทำสำเร็จมาหมดเลยตลอดเวลาแต่มันมีสักอย่างนึงเนี่ยที่มันไม่สำเร็จนะฮะคุณควรจะดูมันอย่างพินิจพิจารณาต่างหากนะครับเขาก็บอกว่าชาลส์ดาร์วินเนี่ยก็พยายามที่จะต่อสู้กับสิ่งนี้ในตัวเองมาตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นดาร์วินเนี่ยก็เลยจดเอาสิ่งที่มันขัดแย้งกับทฤษฎีของตัวเองเนี่ยเอาไว้ใส่สมุดตลอดเวลาเพราะไม่งั้นเนี่ยตามธรรมชาติของคนเราก็คือคิดว่ามันไม่สำคัญก็ลืมมันไปนะฮะผมว่าคนที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยมีจำนวนไม่มากนะครับเพราะว่าคนจำนวนมากพยายามมองหาสิ่งที่ตอกย้ำความเชื่อตัวเองมากกว่า แล้วคนที่จะฉลาดขึ้นไปเรื่อยๆก็คือคนที่หักล้างความเชื่อของตัวเองเสียมากกว่านะครับก็คือจะพัฒนาความคิดมุมมองสติปัญญาแล้วก็รับรู้ข้อมูลเนี่ยได้กว้างขวางขึ้นนะฮะการทดลองหนึ่งที่ก็เป็นการทดลองดังเหมือนกันนะครับหนังสือหลายเล่มเนี่ยพูดถึงก็คือว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยคนหนึ่งเนี่ยให้นักศึกษาดูตัวเลขนะฮะแล้วก็เรียงกันไปคล้ายๆอนุกรมแบบนี้นะฮะแล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยถามต่อได้ จะถามกี่คำถามก็ได้นะฮะแต่ว่าเวลาตอบเนี่ย ให้ตอบได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเพื่อที่จะตามหานะครับว่ามันมีกฎการเรียงตัวเลขเนี่ยแบบไหนอยู่แล้วถ้าเกิดว่าตอบถูกคุณก็ได้คะแนนไปจากอาจารย์นะครับก็อาจารย์ก็เขียนตัวเลข2 4 6ไว้บนกระดานนะครับนักศึกษาก็ถามต่อไปนะฮะส่วนใหญ่เลยเนี่ยเห็น2 4 6ตัวเลขที่จะถามต่อไปก็คือถามว่าตัวเลขต่อไปเนี่ยเป็น8ถูกหรือเปล่านะครับเป็นไปตามกฎที่อาจารย์เนี่ยเขียนกระดาษแล้วก็คว่ำหน้าไว้เนี่ยบนโต๊ะไหมนะฮะอาจารย์ก็บอกว่าใช่8เนี่ยเป็นไปตามกฎนะครับนักศึกษาก็ถามต่อถ้างั้นต่อจาก8เนี่ย10ใช่ไหม นะฮะอาจารย์บอกใช่ก็เป็นไปตามกฎ ก็เริ่มเข้าเขาครับเขาก็เดาต่อถ้างั้นต่อจาก10ก็คือ12แล้วก็14 16อย่างเงี้ยถือว่าเป็นตามกฎอยู่หรือเปล่านะฮะอาจารย์บอกใช่มันเป็นไปตามกฎนะครับฉะนั้นนักศึกษาส่วนใหญ่เมื่อถามมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ให้คำตอบแล้วครับตอบบอกว่ากฎที่อาจารย์เขียนคว่ำไว้บนโต๊ะเนี่ยก็คือว่าจำนวนถัดไปเนี่ยจะต้องมีตัวเลขมากกว่าไอ้เจ้าจำนวนก่อนหน้านี้2ตัวก็คือ2เลขเสมอนะฮะก็เรียงไปเลขคู่ว่าง่ายๆนะฮะ2 4 6 8 10 11 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20แบบนั้นนะครับอาจารย์ก็เฉลยครับบอกว่าคำตอบที่คุณตอบมาไม่ใช่กฎที่ผมเขียนไว้บนกระดาษนะครับ คราวนี้มันก็มีนักศึกษาที่ไม่ได้ตั้งสมมติฐานเนี่ยแบบเพื่อนๆนะครับเขาก็ลองตั้งคำถามที่มันหลุดไปจากความเชื่อตัวเองดูฮะ เช่นถ้าถามไล่มา2 4 6 8ถูกนี่หว่า8ถูก แล้วถ้าเกิด ถ้าเป็น7ล่ะถูกไหม นะครับ ปรากฏอาจารย์บอกว่า7เนี่ยก็ยังเป็นไปตามกฎอยู่อ้าว คราวนี้ผันผวนแล้วนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเลขคู่แล้วก็ทบไปเรื่อยๆแล้วนี่นานะครับนักศึกษาคนนั้นก็เลยลองถามตัวเลขที่มันท้าทายขึ้นไปอีกครับว่าถ้าลบ24ล่ะ โอ้โหคราวนี้มันนอกกรอบสุดๆเลยนะฮะอาจารย์ก็บอกว่าลบ24เนี่ยไม่เป็นไปตามกฎ9ล่ะ9ยังเป็นไปตามกฎอยู่นะฮะลบ43ไม่เป็นไปตามกฎซึ่งไอ้เจ้าคำถามแบบนี้เนี่ยมันทลายกรอบความคิดมากๆนะฮะแปลว่ามันจะมีตัวเลขที่มันมหัศจรรย์มากไปกว่านี้เช่น 1,028,600 แบบนี้นะฮะมันก็สามารถที่จะถามขึ้นไปได้เหมือนกันว่ามันเป็นไปตามกฎไหมในขณะที่พอเราคิดอยู่ในกรอบความคิดเดิมเนี่ยมันก็เพียงแค่ถามแล้วย้ำนะฮะในคำตอบที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นคำตอบที่ถูกสุด สังเกตตรงนี้นิดหนึ่งว่าเมื่อเราคิดไว้แล้วครับว่าคำตอบที่ถูกในใจมันคืออะไรเราเพียงถามเพื่อเช็คความถูกต้องของสมมุติฐานเราเท่านั้นแต่ใครก็ตามที่คิดว่าเอ๊ะสิ่งที่ฉันคิดอาจจะไม่ถูกว่ะมันจะถามตัวเลขอื่นที่ท้าทายนะครับปรากฏว่าพอนักศึกษาคนนี้ถามตัวเลขแบบนี้ไปเรื่อยๆสิ่งที่เขาพบคืออะไรฮะเขาพบช่องโหว่ของสมมุติฐานของตัวเองนะฮะว่าถ้างั้นจำนวนลบเนี่ยผิดจำนวนที่เป็นบวกขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยยังถูกอยู่เขาก็ตอบอาจารย์เลยครับบอกว่าถ้าอย่างนั้นกฎที่อาจารย์เขียนไว้เนี่ยก็คือตัวเลขถัดไปจะต้องมีค่ามากกว่าจำนวนก่อนหน้านี้ เรียบง่ายมากนะฮะไม่ต้องคู่ไม่ต้องคี่ไม่ต้องอะไรเลยนะฮะ อาจารย์พลิกกระดาษออกมาบอกว่าคุณตอบถูก การทดลองนี้มันบอกอะไรนะครับมันบอกว่าเราส่วนใหญ่เป็นนักศึกษากลุ่มแรกนะครับก็คือว่าเรามีคำตอบบางอย่างอยู่ในใจไม่ใช่เพียงเรื่องคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับอาจจะเป็นเรื่องการงานการวางแผนทางธุรกิจอาจจะเป็นเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองอาจจะเป็นเรื่องศาสนาอาจจะเป็นเรื่องชาติต่างๆนานานะฮะเราสามารถหรือกระทั่งความรักก็แล้วแต่เนี่ยเราทดคำตอบนั้นเนี่ยไว้ในใจแล้วนะฮะแล้วก็เพียงมองหาหลักฐานที่ตอกย้ำเราเท่านั้นเอง อย่างที่ผมยกตัวอย่างเรื่องความรักเนี่ยมันอาจจะชัดนะฮะเพราะว่าบางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเขาน่าจะชอบเราว่ะแล้วเราก็ไปเก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหลายฮะเพื่อที่จะตอกย้ำว่าใช่เขาชอบเราเขาชอบเราปรากฏแห้วนะฮะ <laughs> คือปรากฏว่าเข้าใจผิดนะครับเพราะเราละเลยหลักฐานที่มันแย้งสมมุติฐานของเรานะครับฉะนั้นในบทที่7เนี่ยเขาก็เลยขีดเส้นใต้นะครับบอกว่าแทนที่เราจะหาข้อมูลมาสนับสนุนสมมุติฐานของเราสิ่งที่เราจำเป็นและควรจะต้องทำคือหาข้อผิดพลาดในสมมุติฐานของเราต่างหากชีวิตมันจึงรอบคอบปลอดภัยขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเชื่อในอะไรบางอย่างเราควรจะไปหาสิ่งที่มันหักล้างความเชื่อของเราต่างหากนะครับ แล้วก็ต่อกันด้วยบทที่8เลยนะฮะก็คือเขาบอกว่าคนที่มี วิธีการที่ใช้อคติในการเลือกรับข้อมูลเนี่ยไม่ใช่คนโง่นะฮะแต่ว่ามันเป็นไปโดยที่ธรรมชาติเนี่ยมัน คือเราอยากจะเป็นฝ่ายถูกนะครับเราก็เลยทำแบบนั้นไปเรื่อยๆทีนี้มันกระทบกับการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยยังไงนะฮะเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะดำเนินชีวิตไปเนี่ยเปิดประตูออกไปจากบ้านนะฮะแล้วก็คุณจะมีความเชื่อว่า คนทุกคนเนี่ยเป็นคนดี หรือคุณจะมีความเชื่อว่าคนทุกคนเป็นคนเลวเนี่ย คุณใช้ชีวิตไปวันหนึ่งเนี่ยคุณเจอสิ่งที่ตอกย้ำความเชื่อของคุณได้ทั้งนั้น <laughs> แล้วคุณก็จะยิ่ง confirm ความเชื่อตัวเองเนี่ยซ้ำซ้ำซ้ำขึ้นไปอีกเพราะว่าพอคุณเชื่อว่าทุกคนเป็นคนดีคุณก็จะมองหาสิ่งดีๆที่ผู้คนทำต่อกันนะฮะถ้าเชื่อว่าคนทุกคนเป็นคนเลวก็จะมองเห็นความเลวของผู้คนเนี่ยด้วยเช่นกันนะฮะในนี้ก็บอกว่า ในเรื่องของศาสนาก็เหมือนกันนะครับสมมุติคนเชื่อในพระเจ้าก็อาจจะเจอเหตุผลสนับสนุนมากมายเลยว่าพระเจ้ามีจริงสมมุติในด้านกลับกันคนที่ไม่เชื่อนะฮะก็จะมองหาเหตุผลมากมายเช่นกันที่จะมายืนยันในความเชื่อของตัวเองว่าพระเจ้าไม่ได้มีอยู่หรอกแล้วก็อาจจะเถียงกันแบบนี้ไปได้เรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะครับเพราะต่างฝ่ายต่างสวมแว่นแล้วแล้วก็เลือกรับข้อมูลนะฮะในแบบที่มา confirm ตัวเองเท่านั้นสิ่งนี้น่ากลัวมากขึ้นในโลกทุกวันนี้เพราะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยอัลกอริทึมของมันจัดสรรข้อมูลนะฮะที่มาตอกย้ำไอ้เจ้า confirmation bias ของเราเนี่ยมากขึ้นไปอีกนะฮะสมมุติว่าเราสนใจในเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งนะฮะมันก็จะขึ้นมาในด้านบวกของเรื่องนั้นเนี่ยให้เราอ่านให้เราเห็นเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันก็เกิด bubble ขึ้นมาแล้วเราก็จะรู้สึกว่าใช่ใช่เฮ้ยมันใช่แน่ๆธุรกิจนี้กำลังมาโอกาสนี้มันจะต้องใช่แน่ๆนะฮะไอ้เจ้าหลักฐานที่จะมาเถียงมันเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะฮะในยิ่งเราใช้สื่อมากขึ้นไป มากขึ้นเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าสมมุติว่ามีการเขียนข่าวแล้วบอกว่า ธุรกิจที่ทำแบบนี้เนี่ยเช่นสมมุติบอกว่า Google เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากเลยด้วยการบ่มเพาะวัฒนธรรมของความคิดสร้างสรรค์นะครับ ถามว่าสิ่งที่ Google อาจจะทำแล้วไม่ได้บ่มเพาะความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันก็จะไม่ถูกเล่าออกมาหรือธุรกิจอื่นที่อาจจะบ่มเพาะความคิดสร้างสรรค์เหมือนกัน ก็จะไม่ถูกนำเสนอนะฮะหรือบ่มเพาะความคิดสร้างสรรค์ด้วยวิธีการอื่นก็อาจจะไม่ได้ถูกนำเสนอเช่นกันนะฮะหรือเจริญด้วยวิธีการอื่นก็เช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักฐานที่มันจะแย้งมันจะไม่ถูกนำเสนอออกมาพร้อมกันอันนี้เป็นวิธีง่ายๆของการสื่อสารนะฮะว่าวิธีสื่อสารที่ทำให้คนเข้าใจง่ายที่สุดก็จะต้องเหมือนกับกรองเรื่องราวมาแล้วแล้วก็เล่าเรื่องราวนี้ด้วยเส้นเส้นเดียวนะครับฉะนั้นข้อถกเถียงมันมีอีกเยอะมากแต่ว่ามันจะไม่ถูกนำมาพูดนะฮะ ฉะนั้นไม่ต้องนับเลยว่าข้อมูลข่าวสารเรื่องการเมืองนะฮะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมทั้งหลายเนี่ยที่เขาอยากจะ convince เราอยากจะโน้มน้าวเราว่าเอ้ยมันเป็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องเล่าให้มันเรียบง่ายที่สุดข้อโต้แย้งเขียนแล้วมันซับซ้อนนะฮะบางทีก็มันก็ถูกดีดทิ้งไปฉะนั้นถ้าเราเป็นคนเสพสื่อเราก็มีโอกาสมากๆครับที่จะตอกย้ำไอ้เจ้าอคติของเราเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีกคล้ายๆตัวเลข2 4 6 8 10นะฮะโดยที่เราไม่คิดสักนิดเลยว่า7ก็ถูกนะครับ ทีนี้ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ตระหนักครับว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในอคติของการเลือกรับข้อมูลนะครับแล้วยิ่งเราตอกย้ำมากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะยิ่งมีตัวสกรีนเนี่ยที่มันเก่งมากขึ้นเรื่อยๆอะไรที่มันหลุดออกไปนอกความสนใจหรือมีสิ่งที่มันมาเถียงความคิดเราเราจะดีดมันออกไปครับเพราะว่าไม่ใช่ ได้ยินมาตั้งเยอะละเนี่ย10ครั้งก็9ครั้งอะที่มันเป็นไปตามที่ฉันเชื่อฉะนั้นไอ้1ครั้งที่กระเด็นเข้ามาเนี่ยดีดมันทิ้งไปเถอะนะครับเรามีนิสัยแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าโซเชียลมีเดียและอินเทอร์เน็ตมันก็กรองคนที่คิดคล้ายเราเนี่ยให้เราเจอมากขึ้นไปอีกนะฮะเพื่อนโพสต์เกี่ยวกับการเมืองเพื่อนโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้นะฮะก็จะโพสต์ในความคิดคล้ายๆเราด้วยเช่นกันเราก็จะยิ่งไปติดตามนะฮะเพจหรือว่าสำนักข่าวต่างๆที่บอกสื่อสารในสิ่งที่เราเนี่ยเชื่อมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับเราตาบอดไปข้างหนึ่งนะฮะตามที่ตั้งไว้ก็คือเราก็เชื่อไปแล้วด้วยตาข้างเดียวของเราในขณะที่อีกข้างนึงเนี่ยมันมีอะไรกระเด็นเข้ามาเนี่ยมันมองไม่เห็นแล้วฮะมันไม่รับรู้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นเราจึงไม่ได้เห็นเรื่องราวหรือว่าความคิดอื่นๆนะฮะแล้วเราก็ติดอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยคนที่มีข้อมูลและความคิดเห็นเนี่ยเหมือนกันกับเราอคติของการเลือกรับข้อมูลจึงรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้รอฟ โดเบลลี่บอกว่าเราจะรับมือมันยังไงนะฮะเขายกเอาคำกล่าวของอาร์เธอร์วิลเลอร์คูชนะฮะขึ้นมาบอกว่าเขาเนี่ยมีคำแนะนำให้กับบรรดานักเขียนหน้าใหม่ทั้งหลายเนี่ยนะครับที่บอกว่าเวลาเขียนแล้ว มันยาวมากเลยอ่ะหนังสือมันหนามากจะต้องทำยังไงนะฮะเวลา edit เนี่ยเขาบอกว่า ให้ตัดประโยคซ้ำซากที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ยทิ้งไปซะ คำแนะนำของเขาก็คือฆ่าสุดที่รักของคุณซะนะครับ รอฟ โรเบลลี่บอกว่ามันไม่ใช่เอามาใช้กับการเขียนหนังสือเท่านั้นแต่มันควรเอามาใช้กับความคิดความเชื่อของเรายิ่งคุณรักอะไรมากเท่าไหร่นะฮะ มั่นใจในความคิดแบบไหนมากเท่าไหร่คุณยิ่งควรจะหาโอกาสฆ่าทิ้งนะฮะว่าเฮ้ยมันไม่จริงหรอกนะครับถ้าเกิดว่าชอบมากชอบคนคนนี้มากชอบพรรคการเมืองนี้มากอะไรเงี้ยนะฮะก็เฮ้ยมันมีอะไรบ้างที่มันจะมาฆ่าความคิดเห็นเนี่ยของเราได้มันอาจจะไม่ได้แปลว่าเราจะเปลี่ยนความรู้สึกกับคนคนนั้นหรือกับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราสนใจเนี่ยไปโดยสิ้นเชิงเลยแต่จากที่เราเคยกดเต็มเบอร์100เนี่ยมันก็อาจจะหน่วงใจเราได้บ้างนะฮะให้ลงมาสัก80ลงมาสัก60นะฮะมันจะรอบคอบมากขึ้นสมเหตุสมผลมากขึ้นเห็นสิ่งต่างๆเป็นสีเทามากขึ้นนะฮะไม่ขาวสว่างจนแบบโอ้โห ไม่มีอะไรไม่ดีเลยนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ดำมืดแบบโอ้โหไม่มีอะไรดีเลยแบบนั้นนะฮะฉะนั้นความคิดความเชื่อจึงควรจะถูกฆ่าทิ้งนะครับแล้วมันจะฆ่าทิ้งด้วยอะไรก็ด้วยการเลือกรับข้อมูลที่มันแตกต่างไปจากอคติเดิมของเรานั่นเองในนี้ก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะตั้งแต่มุมมองที่เรามีต่อโลกต่อชีวิต การลงทุนต่างๆนะฮะชีวิตความรักนะฮะหรือว่าเรื่องสุขภาพอาหารการกินเป้าหมายในอาชีพการงานนะครับหาหลักฐานขัดแย้งมาให้ได้มากที่สุดแล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าคนที่หาหลักฐานมาขัดแย้งกับความเชื่อของตัวเองเนี่ยเป็นคนฉลาดอย่างที่นักศึกษาคนนั้นเนี่ยถามแตกต่างจากเพื่อนขณะที่เพื่อนถามไล่เลขคู่ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาถามว่า7เนี่ยมันถูกไหม ปรากฏว่า 7 ก็ถูกด้วยเหมือนกันนะฮะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือหาจุดที่มันเป็นสิ่งยกเว้นนะฮะข้อยกเว้นจากความเชื่อของเราเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการที่จะใช้ชีวิตให้คมชัดและรอบคอบมากขึ้นนะครับแล้วเราก็จะก้าวออกไปจากความเชื่อที่มันอาจจะทำให้เราตาบอดได้นะครับทั้งหมดนั้นคือเนื้อหาของ Have a Nice Brain นะฮะประจำวันนี้นะครับจาก The Art of Thinking Clearly นะฮะของ Rolf Dobelli นะครับฉบับแปลไทยก็สำนักพิมพ์ WeLearn นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสามารถให้คะแนนความพึงพอใจกันเข้ามาได้นะครับ 543210 นะครับแล้วก็ขอขอบคุณ My Septic My Basin Zinc นะครับเม็ดอมซิงค์2รสชาติมีรสส้มกับมะนาวนะครับช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยป้องกันไวรัสแล้วก็ช่วยเรื่องการเจริญเติบโตด้วยนะฮะบำรุงผิวผมเล็บด้วยนะครับซื้อได้ตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับทางออนไลน์ก็ Shopee แล้วก็ Lazada ได้เลยนะฮะซิงค์มีประโยชน์อมทุกวันดีทุกวันนะครับแล้วก็สามารถให้การสนับสนุน Have a nice day Have a nice brain นะครับได้ตามเบอร์บัญชีที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับถ้าเห็นว่าเนื้อหาของเราเป็นประโยชน์นะครับก็เพื่อการทำรายการต่อไปอย่างยั่งยืนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับใน Haveaniceday 7 โมงเช้านะครับบางคนบอกว่าเพิ่งมาฟังสดครั้งแรกนะฮะขอบคุณมากๆนะครับโอ้ให้คะแนน5กันมาเพียบเลยนะครับ แล้วพบกันพรุ่งนี้ครับผม Have a nice brain ครับผม